สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน ในวันที่ฝนตกรินเนาะค่ะมื้อนี้ มาพ้อกับน้องหมานะคะ นะคะ มื้อคุณน่ะพ่อเพิ่นเฮ็ดหยังให้น้อนี่
หางเก็บให้
เจ้าโกโก้ค่ะทุกคน
ฝน
โกโก้กลัวฝนเหรอลูก
หาง
ตกตั้งแต่มื้อเช้าพู้นค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายแล้วเนาะค่ะ ยังบ่ทันได้เซาตกอยู่ค่ะ ฝนตกรินๆเนาะค่ะ มาอัปเดตน้องหมา <laughs> ในวันที่ฝนตกพู้นน่ะเบิ่งค่ะทุกคนเบิ่งพู้น เจ้าลาเต้นอนเบิ่ง นอนเบิ่งพ่อ
มาสิ
นอนเบิ่งพ่อ หามัดหาเห็บให้เจ้าโกโก้ค่ะทุกคน เอ๊
ไม่เป็นไง
ฝนตกดีดีค่ะ พ่อมีอะไรมาฝากนี่
ข้าวเรียงเม็ด
ฮะ ข้าวเรียงเม็ด เออเหอะ ทำไมพ่อใจดีจังเลยคะวันนี้ ไม่กิน
ไม่กิน
ให้โกโก้กินก็ได้ โกโก้กินไหม
แมลง
โกโก้กินไหมลูก กะแลงแหนเขาอยู่ตรงแถวนี้แหละ จังบ่ไปเห่าหมาเห่าทางพุ่น ให้เขาอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะกะแลงน้อย เออเหอะ วันนี้พ่อสมชายใจดีเลี้ยงขนมเด็กๆค่ะทุกคน
ลาเต้ไม่กิน
กะแลง กะแลงน้อย
ปูปูไม่มาปูปู
ปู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 ไม่ค่อยมา เบิ่งพุ่นนะคะทุกคน โอ้ย หางเพิ่นน่ะ
งางับก็
สิมางับมือพ่อ โอ้ยเนาะ
กินดีๆกินดีๆ
นี่เจ้าโกโก้ โกโก้อร่อยไหม <laughs>
ไปงับ
ในวันที่ฝนตกนะคะทุกคน เอา อย่าแกล้งลูกไหมล่ะ พ่อใจดีเลี้ยงขนมค่ะทุกคน
เต้ไม่กินเป็น
กะแลงน้อยเว้ายากยากค่ะทุกคน
มันจะโดนตี
เออ เมื่อคืนนี่ พ่อเพิ่นออกมาตีตัวเพิ่น ฮ้องคักฮ้องแน่ พากันเว้ายาก ยามมื้อคืนเนี่ยค่ะทุกคนพากันเห่า
เนี่ยมัน ทำตัวแบบนี้เดี๋ยวจะโดนโกโก้กัดเอา
เห่าแล้วก็หอนจั่งซี้นะคะทุกคน
กินแบบตะกะ ไม่ยอม
เออ โกโก้เพิ่นก็มักสิมากัดลูกเพิ่นเด้อค่ะแบบว่ามักสิแบบมาร้ายลูกเพิ่นน่ะแหมค่ะทุกคน อืม โอ๊ยลาเต้บ่กินนำหมู่ เอ้ย เออกะแลงน้อยกินดีดีเจ้าก็อย่าสิ <laughs> ลูกสิเวียนหัวแหละเบิ่งพู้นน่ะโกโก้ โอ้โฮโกโก้ก็อร่อยนะนั่นน่ะเอานี่ไงคาปูมาแล้ว
โกโก้
เอาให้คาปูหน่อย เออคาปูเกือบไม่ทันเพื่อนนะให้คาปู คาปูชิโน่
ลาเต้ไม่ชอบ
โกโก้ลาเต้กะแหล่งน้อย มีแต่โตเว้ายากๆค่ะทุกคนโอ๊ย สิมีผู้ใดมาอุปการะเอาไปเลี้ยงช่วยบ่คะ <laughs> สี่โตนี่
เอาไหม
สี่โตนี่เว้ายากเพิ่นพ้อหมู่เพิ่นบัดนี้ เวลาเห่าเห่าแตกโจนโจนค่ะทุกคนเวลาหอนยามมื้อคืนน่ะโอ๊ย
ไม่กินข้าว
อืม บ่ได้หลับบ่ได้นอนค่ะทุกคน กับบรรยากาศฝนตกเนาะค่ะ มื้อนี้ฝนตก
อืม เทกินไม่เป็น
ฝนตกรินๆค่ะทุกคน
หมดแล้ว ทำตัวเก็บไว้ให้ดิ
ก็เลยบ่ได้ไปไสนะคะอยู่บ้าน มื้อเช้านี้อาชายไปไสก่อนมื้อเช้านี้
ไปใส่ปุ๋ยมาแล้ว ไปใส่ปุ๋ยต้นยาง
มื้อเช้านี้อาชายไปใส่ปุ๋ยต้นยางค่ะทุกคน ไปใส่ปุ๋ยต้นยางเนาะค่ะฝนตกเพิ่นก็เลยไปใส่ปุ๋ยต้นยางแล้วก็ มื้อวานก่อนน่ะเพิ่นไป
โก้ โกโก้มานี่
กรีดยางฝนตกห่ำค่ะทุกคน เพิ่นไปเบิ่งว่าบางต้นก็ได้บางต้นก็บ่ได้เนาะค่ะเพิ่นหยอดน้ำกรดบ่ทันน่ะแหมค่ะทุกคน อืม เออ
มานี่ หาพ่อ มานี่ มานี่
<laughs> ซึ่งเพิ่นกระดิกหางดิกๆใส่พ่อเพิ่น
มานี่ มานี่
เอ้ย
พ่อดู
ลาเต้นี่บ่ค่อยกินหยังกับหมู่เฮ็ดหน้าผู้ ว่าพ่อไปสนใจอั่นตัวอื่นค่ะทุกคน โกโก้อร่อยใช่ไหมโกโก้ ฮะโอ้โฮโกโก้อร่อย โกโก้ชอบกินขนมเรียงเม็ดเหรอลูก โกโก้นี่เป็นแม่ค่ะทุกคนโกโก้เป็นแม่เจ้าสามตัว เป็นแม่เจ้า ลาเต้คาปูกับกะแลงน้อย มันเจ้ากะแลงน้อย เพิ่นสิมักอยู่หม้องนี้ค่ะทุกคนมักอยู่ไอ้ซาเล้ง <laughs> แต่พ่อบ่ให้ไปนานำจักเทื่อ พ่อบ่ได้ให้ไปนะคะ เดี๋ยวเพิ่นสิไปกัดไก่เนาะค่ะ เพิ่นมักกัดไก่ก็เลยบ่ให้ไป เพราะว่าอยู่นาน่ะมีไก่ เพิ่นเอาไปเลี้ยงไว้นานะคะทุกคน เดี๋ยวเพิ่นสิกัดนะคะเนาะ กะแหลงน้อยนอนอยู่นี่นะลูกนะ ที่นอนประจำของหนู โกโก้ ลาเต้ <laughs>
ตัวเบลอเลย
มีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆ
อืม 10 ตัวเลยนะ
สงสัยสิตกเบิดมื้อละค่ะมื้อนี้ เจ้าลาเต้เฮ็ดหน้าได้ล่ะ เอ้ย เฮ็ดหน้าจั่งซั้นลูกฮะ พ่อไปนาน่ะแล่นขึ้นรถไปนำพ่อค่ะทุกคนนี่
วิ่งลัดเลยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเรียกนะ
วิ่งลัดแล้วก็แล่นขึ้น มื้อเช้านี่ขึ้นง้อยอันถุงปุ๋ยเลยเนาะมื้อเช้านี่เนาะ <laughs> เอออยากไปนำพ่อคักบ่เต้ฮะ
พ่อไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก็ไปเลย
เออพ่อไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก็ขึ้นรถไปกับพ่อบ่
ที่บ้านนาแสง
เออ มันเว้ายากบ่ล่ะ
บอ
ขี่รถตลอดกาลบ่ บ่ได้ลงแม่นบ่
อืม ลงแต่มันก็ลงเฉยๆไม่ได้ไปไหน นิสัยดี
ตอนนี้ติดพ่อแล้ว ถ้าเห็นพ่อเอาซาเล้งออกนี่คือต้องไปกับพ่อให้ได้เลยใช่ไหม
วิ่งลัดเลย ไม่ไปก็ไม่ได้
เอ้ย ติดพ่อแล้วเพิ่น แต่อย่าไปหากัดไก่เพิ่นก็แล้วกันล่ะลาเต้
มันพูดฟังอยู่ไม่กัดมันก็ไม่กัด
คันเว้าง่ายพ่อก็ให้ไปนำทุกหม้องทุกบ่อนนั่นแหละ คันโตเว้าง่ายนะ คันเว้ายากพ่อจั่งบ่ให้ไป คันเว้าเชื่อฟังพ่อน่ะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดหน้า เฮ้ย <laughs> มาอัปเดตน้องหมาเนาะค่ะทุกคน เบิ่งหุ่นแม่โกโก้ อยู่คนละมุมละบอน
โกโก้
<laughs> โอเคเนาะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้แม่ก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะและแม่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย